และนี่คือ Best Purchase สองพันยี่สิบห้า ของจือค่ะ ก็เป็นประจำทุกปีนะคะที่เราจะมาอัด Best Purchase ของแต่ละปีนะคะ ซึ่งจะทำติดต่อกันมาปีที่ สาม และมี สอง เทปก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะคะ กลับไปดูได้ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่คิดว่าพลาดไม่ได้เลย ก็มีการเรียนรู้ซื้อมาและเจ็บเลยไม่ควรจะซื้อหรือว่าใช้อะไรบ่อย วันนี้คือจะมาจบที่เทปนี้เทปเดียวค่ะจะจะแบ่งเป็นหมวดหมวดนะคะ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่าย เพราะว่ามันมีหลาย layer มากเลยในชีวิตจือ หมวดแรกนะคะ จะเริ่มต้นด้วยของใช้ค่ะ ซึ่งของใช้ที่จือแบบชอบมากๆ แล้วก็ใช้แบบไม่มีเบื่อเลยนะคะ จะเป็นกระเป๋ากระเป๋าที่ใช้ทุกวันและใช้ซ้ำอยู่อย่างนั้นเข้าได้กับทุกชุด แล้วก็ดูแบบ old money สุดๆ ก็คือใบนี้ค่ะ ใบนี้ได้มาจาก Decorum นะคะ เป็นใบหนังกลับ แล้วก็ตอนแรกเราเลือกสียากมาก แต่สุดท้ายก็จบที่สีนี้ ใส่ของแบบจุมากทุกคนอะแอบให้ดูของข้างใน คือใช้จริง ใช้จริงจุๆเลย ซื้อตามกันได้ ไปดูที่ Decorum ได้เลยค่ะ มีหลายสีมากเลย ไปต่อนะคะ จือเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น เราได้ สอง ใบ แล้วรู้สึกว่าเป็น best purchase มาก ใช้ทุกวันในทริปค่ะ คือใบนี้นั่นเอง อันนี้ไปซื้อมือสองจากที่ญี่ปุ่นนะคะ เลือกอยู่นานมาก เพราะว่าทั้งร้านเป็น Coco Chanel ทุกคน แล้วมันเลือกยากมากเพราะทุกอันน่ารักมาก ไม่เคยซื้อมือสองเหมือนกัน แต่พอไปเห็นมือสองก็คือจะจะเลือกอะไรที่มันไม่เคยเห็นนะ อันนี้เป็นโมเดลที่จือไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ แล้วไม่รู้ทุกคนเห็นเจนนี่ใส่กระเป๋าคาดเป็นครัวซองหรือเปล่า <laughs> ก็เลยไปซื้อเป็นของที่ระลึกมาแขวนไว้ แล้วมันน่ารักมาก คือมันเข้ากันมาก ๆเลยนะคะ ก็เป็นแบบน้องครัวซองของลาแมนะคะ แขวนกับ Chanel bag นะคะ อีกกระเป๋าหนึ่งจือมี painful ละกันจากทุกทริปว่าเวลาจะขึ้นเครื่องแล้วชอบใส่ของในกระเป๋าที่มันไม่มีซิปรูดทุกคน ของก็หล่น แล้วหนึ่งในนั้นที่หล่นไปคือ memory card ที่เราไปอิตาลีนะคะ เป็นข้อผิดพลาดที่สุดในชีวิตก็เลยคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะลงทุนในปีนี้ก็คือกระเป๋าที่มีรูดซิปนะคะ ก็เป็นกระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นสีแบบออกเขียวขี้ม้าเบาๆ แล้วก็มีฮาร์ดแวร์แบบนี้นะคะ เป็นสีเงินซิปรูดได้ถึงด้านข้าง เป็นอีกอันหนึ่งที่ so proud of ที่ซื้อมานะคะ แล้วทั้งทริปก็คือ happy มากๆในการที่ถือใบนี้นะคะ ส่วนถัดไปน่าจะเป็นเรื่องรองเท้า อันนี้ได้มาจาก Decorum เหมือนกันนะคะ เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งตอนนั้นเขามี trunk show นะคะ ก็คือแบรนด์อะมา trunk show ที่ Decorum นะคะ ก็ไปลองตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ แต่ปรากฏว่ามันน่ารักมาก มันดู casual ไหมมันดูเป็นสานๆแต่ว่ามันเป็นทรงแบบสุภาพมากอะค่ะ สามารถใส่แบบไปประชุมได้ ใส่มาออฟฟิศได้นะคะ ก็เป็นอีกอันนึงที่ใส่บ่อยมากๆนะคะ ไปต่อนะคะ เราได้คู่นี้มาค่ะทุกคน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วรู้สึกเป็น best purchase มากๆ เพราะว่าน้องเขาส้นแบบ ถ้าทุกคนเห็นนะส้นมันสวยมาก อันนี้คือของ Mugler นะคะ Mugler ไม่เคยมีช็อปใน Southeast Asia เลยนะนี่ที่ไทยเป็นช็อปแรกนะคะ ซึ่งเราไปงานเปิดตัว ทุกคนใส่รองเท้า Mugler แล้วสวยมาก คือทรงมันไม่เหมือนทั่วไป คือมันแบบโค้ง โค้งเข้ามานิดนึงแล้วก็แหลม ดูแบบนี้ดูจะใส่ไม่สบายเลยใช่ไหมคะทุกคน แต่พอเหยียบเข้าไปคือรูดเลย คือซื้อเลย คือถ้าจะจำไม่ผิดมันเป็นหนังแกะนะคะ แล้วก็ส้นมันไม่ได้สูงมาก แล้วก็นุ่มมากนะคะ อีกชิ้นหนึ่งที่ happy มากๆเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ได้มาจากญี่ปุ่นอีกนั่นเองก็คือเป็นมือสองนะคะ ได้มาจากโอซาก้าค่ะทุกคน ใส่สบายมากหนังนิ่มมากๆนะคะ ของ Ferragamo นะคะ ก็เดี๋ยวนี้อินเรื่องชุดทำงานมาก ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรที่ไปเที่ยวเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วก็อยากซื้ออะไรที่สามารถใส่ไปประชุมได้ แล้วก็เข้ามาที่ออฟฟิศได้ค่ะ แล้วก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่นุ่มมากๆหนังแบบไม่กัดเลยทุกคนทุกคนดูมีความนุ่มสุดๆนะคะ ต่อไปนะคะก็คือสิ่งที่ได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วทุกวันแบบทุกวันจริงๆ เพราะว่าจือสายตาสั้นประมาณ เจ็ดร้อย กว่านะคะ ก็คือแว่นตาค่ะทุกคน จริงๆ เราไปที่ฝรั่งเศสไปแบบเจออาเล่มอะไรมาคือสรุปสุดท้ายก็คือไม่ได้ใช้เพราะมันหนักมากนะคะ แล้วเราก็มาซื้ออันละ สองพัน จากที่กรุงเทพเนี่ยแหละ เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้นะคะ ร้านน่ารักมาก เป็น specialist ด้านแว่นตาโดยเฉพาะ แล้วก็มี specialist นั่งวัดตาองศาเลนส์ต่างๆ คือจริงจังมากนะคะ อันเนี้ยกรอบแค่ สองพัน ทุกคน แต่ว่าตัวเลนส์ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ แต่ว่า happy มากเพราะว่ามันบางมาก ในบางวันนะคะจะพยายามที่จะไม่ใส่คอนแทคเลนส์เพื่อที่จะรักษาตา เพราะว่าจักษุแพทย์ของจือเขาบอกว่าอยากให้จือพักการใส่คอนแทคเลนส์สัก สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์ จือก็เลยต้องหาแว่นที่จือชอบนะคะ แล้วก็แว่นนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ใส่บ่อยมากๆ จนสามีงงอะว่าทำไมชอบอันนี้มาก ก็คือจือชอบที่มันเบานะคะ เราเป็นคนไม่พกเงินสด ไม่รู้ทุกคนเป็นด้วยหรือเปล่า จือก็เลยพกแค่ card holder ค่ะ แล้ว card holder อันนี้มันน่ารักมากทุกคน จือจะแกะให้ดูนะ มันเป็นสีชมพูทุกคนมันเป็นสีชมพูอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมมันน่ารักมาก แล้วก็มันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสำหรับจือนะเออตอนนั้นพอเห็นเงินเยนอะแล้วมันถูกมากก็เลยได้อันนี้มาสนนมาด้วยแบบหมื่นถ้วนทุกคนคือราคาดีมาก อันนี้ซื้อที่ Airport นะคะ ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ได้ใช้ทุกวัน โอเคไปต่อนะคะ อันนี้จือได้เป็นของวันคริสต์มาสแล้วเพิ่งได้มาแล้ว happy มาก เพราะอะไรรู้ปะจือทำหูฟังหาย หูฟังจืออะ AirPods อะไม่เคยหายเลยมา ห้า ปี แล้วเป็นไรไม่รู้ย้ายของไปย้ายของมาคือแบบหาไม่เจอ แล้วจือเป็นคนติดหูฟังมาก คือต้องตรวจคลิปตลอดเวลาชอบฟังเพลงบนเครื่องอะไร สรุปก็คือไม่มีหูฟัง ก็เลยบอกพี่ชาย พี่ชายก็เลยไปซื้อแบบนี้มาให้ค่ะ ก็เป็นของ Apple เนาะ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันใหม่ก็คือเป็นของ Type C นะคะ สามารถเสียบใน iPhone รุ่นใหม่ได้นะคะ ปกติเวลาเราแบบต่อบลูทูธแล้วมันก็ชอบแบบติดบ้างไม่ติดบ้าง หูฟังเราไปติดเครื่องคนอื่นบ้างอะไรแบบนี้เนาะ คือไม่ชอบเลย แต่พออันเนี้ยเสียบสายเข้าไปคือมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเข้าหูเราทันที ก็เลยกลายเป็น best purchase อีกอันหนึ่งนะคะ อันสุดท้ายสำหรับของ สายแฟร์นะคะก็คือเราอะมี wish list ของเราละกัน คือเราอยากได้ Chrome Hearts สักชิ้นหนึ่ง ก็เลยไปตามล่าหาที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ได้วงนี้มาค่ะทุกคนมันสวยมากจะไปร้านหนึ่งอะ มันเต็มไปหมดเลยอะจึงไม่สามารถถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปมาได้นะคะ มัน exclusive มาก แต่จะเล่าให้ฟังว่าจือก็เลือกออกมา สี่ ชิ้น ก็คือจิ้มจิ้มจิ้มชิ้นนี้ชิ้นนี้ แล้วก็มาลองที่มือนะคะ สุดท้ายแล้วสามีเชียร์ชิ้นนี้ เพราะว่าเป็นชิ้นที่เด่นที่สุด แล้วมองไกลๆก็เห็นเลยตะโกน Chrome Hearts ก็เลยได้ชิ้นนี้มาเรา happy มากก็คือใส่ติดมือใส่อาบน้ำใส่แบบใส่ happy มากเลยนะคะ วันๆก็นั่งดู detail มันแบบว่าเป็นงาน craft งานแบบงาน silver นะคะ ในหมวดถัดไปนะคะ จริงๆก็คือยังอยู่ในเครื่องใช้ของใช้เนี่ยแหละ แต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม แล้วก็แบบเรื่องการประทินผิวนะคะ มาหมวดน้ำหอมจือให้แค่ สอง ขวดนี้ค่ะ ขวดแรกนะคะเป็นของกุชชี่ค่ะ อันนี้โดนตกมาที่พารากอนเขาฉีดบนกระดาษแล้วเขายื่นให้ แล้วเราก็แบบไม่ได้สนใจอะไร แล้วเราก็ดมแล้วเราก็เฮ้ย เดินกลับไป <laughs> เมื่อกี้กลิ่นอะไรอ่ะ หอมมากเลย มันหอมขนาดฉีดทุกวันก่อนนอน อย่างที่จือเคยเขียนไว้ใน Facebook นะคะ การฉีดน้ำหอมที่ดีที่สุดคือฉีดก่อนนอน คือคนใกล้ตัวจะได้กลิ่น โดยเฉพาะที่จะอยู่กับสามีสองคนจะรู้สึกว่ามันคุ้มกว่าที่เราฉีดออกไปข้างนอกแล้วแบบฉีดให้ใครก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผ่านแล้วก็แทบจะหมดอยู่แล้วนะคะ อีกขวดหนึ่งนะคะ เป็นของ Marc Antoine Barrois นะคะของฝรั่งเศสนะคะ วันนั้นได้เชิญไปที่อีเวนต์นะคะ แล้วก็คนที่คิดน้ำหอมเนี่ยเขามาตัวเป็นๆทุกคน จูก็เลยให้เขาเซ็นที่ขวดด้วยค่ะ เขาเขียนว่า To Ju นะ A Sun in a Bottle แล้วก็เซ็นลายเซ็นเขาด้วยนะคะ เป็นกลิ่นที่เป็นยูนิเซ็กซ์มาก แฟนจูใช้ก็หอมมาก หอมจนแบบอยากจะไปใส่ซอกคอค่ะ คือหอมแบบเซ็กซี่ หอมแบบเย้ายวน ตอนแรกไม่ชอบกลิ่นเลยนะ เพราะกลิ่นมันแรงมาก แต่พอมันไปอยู่บนขีดผิวอะมันถูกละอองหรือว่าความร้อนของร่างกายเราหรืออะไรไม่รู้มันมันผสมกันไปแล้ว แล้วมันกลิ่นมันหอมมากนะคะ แล้วก็ติดตัวแบบติดทนนะคะ ก็คือเป็นสองตัวนะคะ ที่คัดมาแล้วสำหรับปีนี้ค่ะ ไปต่อนะคะ ก็คือ ครีม ครีมเนี่ยโดนตกมาน่าจะเจ็บหนาสาหัสหลายแสนมาก ไม่มีอะไรที่ถูกใจเลย ยกเว้นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะของ La Mer ซีรีส์ที่เป็นสีทองนะคะ จะเป็นซีรีส์ที่ top สุดของ La Mer นะคะ ขวดนี้ประมาณ สามหมื่น ซึ่งหมดแล้วเราไม่กล้าซื้อต่อเลย แพงมาก แต่แบบมันดีมากดีแบบดี ดีแบบดี ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ ถ้าใครแบบสามารถไปขอ sample ที่เคาน์เตอร์ได้ก็ลองไปขอดูนะคะ ไปต่อนะคะ สครับ สครับซื้อมาเยอะมาก ไม่มีอะไรดีไปกว่า Aesop อะค่ะจะรู้สึกว่าเม็ดมันใหญ่พอที่จะผลัดเซลล์ผิวของเราออกมาได้นะคะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ happy มากๆนะคะ แล้วใช้ทุกครั้งก็อาจจะแบบ สอง อาทิตย์ครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้นอกใจน้องนี้ไปนะคะ อันนี้อาจจะเห็นคุ้นๆอาจจะเห็นคุ้นๆเพราะปีที่แล้วมาแล้ว ปีนี้ก็มาอีกนะคะ ของ Estee Lauder นะคะ อันเนี้ยจือให้เลยอะจือก็นอกใจไปหลายแบรนด์ แล้วก็ยังกลับมาแบรนด์นี้อยู่ดีนะคะ ก็ยังให้เป็นที่หนึ่งในใจในหมวดของโฟมล้างหน้าค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหม หมดทั่วโลก จือไปกี่ airport คือหมด ดังนั้นคนไทยที่ซื้อที่เคาน์เตอร์ได้คือ ชนะชนะเลิศนะคะ ปีนี้จือซื้อลิปเยอะมาก คือเหมือนเริ่มเป็นผู้หญิงละ แต่ก่อนจะแบบเป็นคนไม่ทาลิปเลย ปีนี้นะคะ จือให้ สอง อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นลิปจากกุชชี่นะคะ มันคือลิปที่สามารถเปลี่ยนสีปากเราได้อะเราทาลงไปนะ แล้วมันจะรู้สึกเผ็ดๆ มันเหมือนแบบมีเม็ดอะไรไม่รู้กัดผิวเรา เหมือนเรากินของเผ็ดอะตัวเอง แล้วเวลาเรากินของเผ็ดปากเราชอบแดงใช่ปะมันเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย เราจะได้สีปากที่เข้มขึ้นในแบบของเรา อันนี้คือดีมากชอบมาก อันนี้เป็นความบังเอิญนะคะ วันนั้นไปเดินเซ็นทรัลชิดลม แล้วก็ไปเห็นช็อปอันหนึ่งเป็นช็อป Prada Beauty นะคะ คือจะเคยทำ thesis ของ Prada มา หมายความว่าตอนนั้นอ่ะเขายังไม่มี Beauty Line เราจะแบบอินมาก เพราะจะทำ research ของ Prada เยอะมากนะคะ แล้วสุดท้ายเขามีออกมาทุกคน แล้วจือก็ตกมา แล้วมันใช้ดีมาก แบบดีมากดีมากดีมาก กลิ่นดี ทาแล้วมี glitter เล็กๆ ชุ่มชื่นมากๆนะคะ ซึ่งจือซื้อมาหนึ่งวันแล้วจือเอาไปให้แม่พอแม่บอกว่าลิปมันหมด สุดท้ายก็ต้องกลับมาซื้ออีกแท่งหนึ่งเพื่อให้ตัวเอง ก็เลยยกให้เป็น best purchase ของปีนี้เลยค่ะ ไปต่อนะคะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องความสวยงามละ มันเป็นเรื่องความเอาตัวรอดในการใช้ชีวิตนะคะ จือสายตาสั้น ถ้าไม่ใส่แว่นก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์ ใส่คอนแทคเลนส์ก็ต้องหยอดตาใช่ไหมคะ ไปเจอตัวนี้ค่ะที่ญี่ปุ่น คือหยอดไปแล้วอะแล้วมันแบบเจ็บอะแต่หลังที่ผ่านขั้นตอนการเจ็บแล้ว มันชัดแจ๋วเหมือนแบบเช็ดแว่นตาเลยอะไปลองตามกันได้นะคะ ก็ไปซื้อตามร้านขายยาที่ญี่ปุ่นได้ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เวลาเราไปประชุมแล้วเราก็ชอบกินแบบส้มตำชอบกินยำชอบกินแหนมชอบกินใดๆใช่ไหมคะ อันนี้เป็นตัวรอดของทุกงานเลยก็คือต้องมีติดกระเป๋าไว้นะคะ แล้วก็เป็น item หนึ่งที่แบบขาดไม่ได้แล้วใช้ทุกวันนะคะ ก็คือแบบ แค่เนี้ย สดชื่นเลยกลิ่นหอมมากนะคะมาหมวดถัดไปค่ะทุกคน หมวดพัฒนาจิตใจค่ะ จือรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ยากสำหรับจือยอมรับว่ายากมากๆนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะมากค่ะ ดังนั้นจิตใจด้านในเราต้องแบบเข้มแข็งพอสมควร แล้วเทคนิคหนึ่งที่ผ่านมาได้คือการสวดมนต์ค่ะ จือติดตามพี่กระแตมาตั้งแต่เล่มสีดำแล้วเขาก็พัฒนาเป็นเล่มสีแดงก็ตามมาปีนี้ต้องให้เลยพอรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ สิ่งที่จือสวดบ่อยที่สุดจะเป็นบทพระจักรพรรดิ เพราะว่าจือเพิ่งเช่าพระพุทธรูปมาเป็นองค์พระจักรพรรดินะคะ ก็เลยไปซื้อลูกประคำมาที่เอ่อเกียวโตนะคะ คือเขาต้องสวด ยี่สิบเอ็ด จบอะทุกคน จือก็เลยอยากจะนับไปเรื่อยๆ สวดบทหนึ่งแล้วก็นับไปเรื่อยๆ เลยตั้งใจจะซื้อลูกประคำมาสวดบทพระจักรพรรดินะ แล้วทุกเช้าทุกคนมาถึงออฟฟิศเราจะยังไม่ขึ้นออฟฟิศค่ะจะจะแวะร้านมัทฉะข้างล่าง แล้วก็นั่งเขียนไดอารี่ของตัวเองทุกวัน เป็นสมุดที่น่ารักมาก มันจะเห็นคำว่า Bangkok ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นแผนที่ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ถือทุกวันนะคะ อยากผ่อนคลายหรือด่าใครหรือขอบคุณใครก็จะเขียนลงไปในเล่มนี้ แล้วก็ให้ขยะมันออกไปจากใจเลยสำหรับจือมันมี impact กับจือมาก เพราะจือไม่สามารถกรีดได้ทุกวัน มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่จะกรีดนะ จนเราต้อง express มันออกมาเนาะแล้วการเขียนก็เป็นหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราสามารถ express ออกมาได้นะคะ ดังนั้นการเขียนเลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทรงอิทธิพลสำหรับจือมาก จือก็เลยลงทุนกับปากกานะคะ อันนี้จือไปได้มาจากเกียวโตอีกแล้ว เป็นของ sakura craft lab จือรักกระเป๋ามาก จือไม่อยากให้กระเป๋าเป็นรอยปากกาอะไรเลย ปากกาที่จะต้องใช้ต้องเป็นหมุนเท่านั้นค่ะ ชอบขนาดแบบจือไม่รู้ว่าที่ไทยมันมีขายไหม ก็เลยซื้อไส้มาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกอันนึงค่ะ อันนี้ตอนต้นปีไปสอยมาเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับตัวเองนะคะ เป็นอีกแท่งหนึ่งที่น้ำหนักดีมาก เอาไว้ให้ลูกค้าเซ็นเอกสารนะคะ อันนี้ของอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วของดีมากซื้อที่ Emporium นะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะจือรู้สึกว่า Input ของจิตใจจืออะมันไม่ใช่ fulfill ด้าน spiritual อย่างเดียวเนาะคือจริงๆ เวลาเราอ่านหนังสือที่แบบมี inspiration คนอื่นเขาทำงานยังไงนะ อะไรแบบเนี้ยก็เติมเต็มจิตใจจือเหมือนกัน จือเดินเข้าไปที่ร้านหนังสือที่ญี่ปุ่นค่ะจือไปเจอนิตยสารของญี่ปุ่นที่เขาทำเกี่ยวกับดีไซน์ได้ดีมาก เขาสามารถรวบรวมแล้วมีสามารถมี floor plan ทุกคน มี floor plan แบบนี้ให้ดูเลยในทุกๆโปรเจกต์จือรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยจือได้เรียนรู้ เป็นอะไรที่แบบ fulfill มาก มานั่งจ้องว่าเขาวางแปลนกันยังไง เดี๋ยวนี้ดีไซน์เขาไปถึงไหนแล้ว แล้วอันเนี้ยไปที่ร้านหนังสือญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แล้วไม่สามารถแบกกลับมาได้ ก็เลยถาม ChatGPT อีกแล้วว่าเราจะสามารถซื้อหนังสือพวกนี้ได้ยังไง เพราะที่ไทยมันไม่มี เขาบอกว่าให้ซื้อที่ Amazon ของญี่ปุ่น ก็คือ amazon dot jp นะคะจือเลยกดสั่งเลยค่ะ ทั้งหมดนี้มาทีเดียว จือว่าอาจจะเป็นอีกเว็บเว็บหนึ่งที่จือจะเข้าไปหาหนังสือดีๆ ในนั้น จะเชื่อว่ามีอะไรอีกเยอะที่จือยังไม่เห็นอีกค่ะ จบไปแล้วนะคะในส่วนของจิตใจ จิตใจเสร็จเราก็ต้องมาร่างกายต่อ ร่างกายเนี่ยจือดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ก็คือจือรู้สึกจือ happy มาก สองวันที่ผ่านมาเพิ่งไปปลูกผมมาทุกคน ทุกคนคงงงว่าทำไมจือต้องไปปลูกผมนะคะ แล้วเป็นผู้หญิงแล้วทำไมต้องไปปลูกผม ก็คือจริงๆอ่ะจือใช้ช่างผมเยอะมากนะคะ ก็คือจะชอบรวบตึงแม้กระทั่งวันแต่งงานจือก็รวบตึงนะคะหนึ่งเทคนิคที่ช่างผมทำอยู่ตลอดเวลาก็คือจะถมผมนะคะ จะทำแบบเหมือนผมปลอมขึ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถปลูกผมได้ทุกคน ปลูกผมในส่วนที่เราถมสีลงไปนั่นแหละ ปลูกมาแล้ว happy มาก หมายความว่าเราเห็นกรอบหน้าชัดนะคะแล้วก็หน้าเล็กลงเนาะ ต่อไปนะคะ เรื่องโครงหน้านะคะ ปีนี้ให้ Mediglow ค่ะ คุณหมอมนดูแลจือทั้งปีตั้งแต่ ก่อนแต่งงานจะไปฮันนีมูนก็คือใดๆเนี่ยจะให้หมอมนดูแลทั้ง Ulthera Thermage นะคะทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการยกกระชับหน้านะคะให้ number one จริงๆ หน้าไปแล้วนะคะ ร่างกายหรือว่าหุ่นเราก็ได้ลงทุนไปกับ personal trainer นะคะที่ Best Fit นะคะที่อ่อนนุชตรงพัฒนาการ สิบเจ็ด เป็นการ training ที่เข้มข้นมากนะคะ เพราะว่าก่อนแต่งงานมีเวลาแค่ สี่ เดือน แล้วเราต้องลดลงไปแบบ หก โลอะไรประมาณเนี้ยความเป็นจริงจะลงไปได้ประมาณ สี่ โล เป็นช่วงที่ทำงานหนักมาก ออกกำลังกายหนักมาก ต้องเดิน หนึ่ง ชั่วโมงตอนเช้า หนึ่ง ชั่วโมงตอนเย็น ไม่รวม weight training สาม วันต่อสัปดาห์นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่หนักหน่วงมากๆ แล้ว หนึ่ง วันนะลงแค่ขีดเดียวทุกคน หลังจากนั้นก็จะมีเดินที่ Virgin บ้างนะคะ แถวบ้านอะไรแบบนี้ ก็ได้ลงทุนไปกับฟิตเนส ซึ่งปกติไม่เคยเข้าฟิตเนสเลย แล้วก็ตอนนี้เรากำลังรักษาฮอร์โมนที่ยอนเซเซบอมนะคะ ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ดูแลแค่หุ่นละ ตอนนี้เราดูแลแบบถึงขั้นฮอร์โมนแล้วนะคะ ก็ได้ลงทุนไป หนึ่ง คอร์สนะคะ ซึ่งคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สที่ยาวนานมากก็คือหลายเดือนมากนะคะ ก็คือเขาจะมีฮอร์โมนมาให้ฉีด แล้วก็มีโภชนาการที่เขากำหนดให้เราก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ละกัน แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ต่ายด้วย <laughs> ที่ดูแลเรื่องโภชนาการแล้วก็สุขภาพของปีนี้ให้กับจือค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดในการดูแลตัวเองขั้นสุดนะคะ คือการดูแลร่างกายในช่วงเวลานอนนะคะ เครื่องวัดระหว่างนอนอ่ะมีหลายเครื่องมาก แต่ว่าจะเลือก Whoop นะคะ ก็เป็นอีก device หนึ่งที่จะรู้สึกว่าเป็น best purchase ของปีนี้เลย มันจะมี stress monitor หมายถึงว่าการวัดความเครียดในระหว่างวัน detect ทั้งเรื่อง strain หมายถึงว่าการใช้แรงต่อวันนะคะ แล้วก็ sleep หมายถึงว่าการนอนว่ามีประสิทธิภาพหรือเปล่านะคะ จะชอบที่ตื่นมาแล้วลุ้นว่าวันนี้นอนดีไหมอ่ะ จะรู้สึกว่ามันเป็น Data ที่วัดผลได้นะคะ แล้วก็ช่วยทำให้พัฒนาตัวเองในด้านการนอนอย่างยิ่งยวดค่ะ แล้วก็หวังว่า device นี้จะช่วยจือเรื่องด้านแบบออกกำลังกายในปีหน้าด้วยค่ะหมวดถัดไปนะคะก็เป็นหมวดที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าจะพูดใน ไอ จี แล้วคน inbox มาเยอะมากนะคะ ก็คือเรื่องการจัดบ้านจัดออฟฟิศโดยซินแสนุยนะคะ ที่ผ่านมาจะใช้ซินแสหลายท่านมากนะคะ ก็เจออาจารย์หลายท่านด้วยกันที่ว่าเราทำงานในสายอาชีพนี้นะคะ ลูกค้าทุกท่านมีอาจารย์ของตัวเอง แต่ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งที่รู้สึกว่า make sense แล้วทำตามแล้วชีวิตดีขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนเห็นจือเพิ่งทำออฟฟิศใช่ไหมคะ แต่กลางปีรู้ไหมจือแอบทำรอบสองไป ก็คือเปลี่ยน space planning ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ทุบผนังกั้นห้องย้ายแผนกบัญชีการเงิน แผนก ออกแบบหัวหน้าแผนกไหนอยู่นั่งตรงไหน ต้องหันหน้าไปทางไหนคือลงรายละเอียดเยอะมากนะคะ ลงรายละเอียดถึงขั้นว่าพระประธานต้องใหญ่เท่าไหร่ ซ้ายขวาจะต้องเป็นองค์อะไร ก็ทำตามซินแสแบบทุกอย่างแล้ว flow ในการทำงานดีขึ้นมาก ซินแสพูดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในออฟฟิศจริงๆนะคะ มีคนเข้าคนออกนะคะ อันนี้ส่วนของออฟฟิศนะ แล้วบ้านคือจูพยายามหาที่ดินทั้งปีหาที่ดินไม่ได้เลย สุดท้ายแล้วจูก็เลยให้ซินแสนุ้ยเนี่ยไปที่บ้าน เพื่อที่จะดูว่าพอที่จะทำอะไรกับที่บ้านได้ไหม แค่ซินแสนุ้ยเข้าไปครั้งเดียวก็คือสามารถปรับเปลี่ยนการจัดเรียงในบ้านให้มันเป็นระเบียบ รู้สึกได้บ้านใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยนบ้านแล้วก็สามารถเดินเข้าไปในบ้านหลังเก่าแล้วรู้สึกสบายใจมากๆนะคะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำแล้วดีมาก คือช่วงนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่คิดว่าแค่จัดบ้านก็จะสามารถทำให้การงานและการเงินจะดีขนาดนี้ค่ะ นี่ก็ถือว่าให้เลย best purchase ซินแสนุ้ยค่ะสำหรับปีนี้ค่ะ จะอยากเจาะลึกถึงเรื่องการเงินอีกนิดนึง ถือว่าเป็นหมวดใหญ่ๆ หมวดหนึ่งเลยละกันนะคะ ปีนี้ไม่ได้ซื้อประกันเพิ่ม เพราะว่าเรียกว่าซื้อเต็มแม็กแล้วนะคะ ปีนี้เข้าโรงพยาบาลหลายรอบมาก แล้วก็เข้าที่ดีที่สุดด้วย ก็ไม่ได้จ่ายสักบาทเลย ก็คือเป็นของ Allianz นะคะ เป็น best purchase ของปีก่อนๆ แต่ว่าเราก็ได้ใช้ของปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บัตรเครดิตที่ไม่ happy เลย แล้วย้ายมาบัตรใหม่นะคะ ก็คือบัตร ยู โอ บี KrisFlyer นะคะ เป็นบัตรที่สามารถแลกไมล์ได้ของ Singapore Airlines นะคะ อีกบัตรหนึ่งที่จือ happy มาก ๆ ที่ใช้ของปีก่อนๆ แล้วปีนี้ได้ใช้อย่างฉ่ำเลยก็คือ Amex นะคะ Amex ก็เป็นอีกอันนึงที่เวลาเราไปต่างประเทศก็จะมีพวกให้จองร้านอาหาร แล้วเขาจ่ายให้ครึ่งนึงอะไรแบบนี้คือชอบมาก แล้วก็เขาจะมีฟรีไปที่ Mandarin Oriental อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไปใช้ฟรีนะคะ ก็ถือว่าเป็น สอง บัตรที่ happy มาก ๆ ของปีนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องการเงินจือขอลงลึกอีกนิดนึง คือปีนี้จือไปเปิดบัญชีเพิ่มนะคะ ปกติบัญชีออมทรัพย์เราจะมีแค่บัญชีเดียว แล้วทุกอย่างก็จะปนอยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้จือมีอยู่ สาม บัญชีนะคะ บัญชีแรกนะคะ จะเป็นบัญชีที่จือล็อกไว้เลย หมายถึงว่าในมือถือจือจะไม่สามารถแตะต้องหรือถอนเงินได้เลยนะคะ บัญชีนี้จะเป็นบัญชีที่ไว้เก็บลืมนะคะ เป็น provident fund เผื่อแก่แล้วแบบต้องใช้อะไรเงี้ย บัญชีที่สองนะคะจะเป็นบัญชีที่เป็นฉุกเฉินแต่สามารถเบิกได้ หมายความว่าไม่จำเป็นต้องไปธนาคารนะคะ แล้วบัญชีที่สามนะคะจะเป็นบัญชีที่เงินเดือนเข้า ดังนั้นเวลาที่เงินเดือนเข้าจะจะแยกไปบัญชี หนึ่ง บัญชี สอง แล้วก็บัญชี สาม ตามลำดับนะคะ แล้วก็เราจะใช้แค่บัญชี สาม อย่างเดียว ก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่ทำปีนี้แล้ว happy มากๆ รู้สึกว่าปีนี้คือมีวินัยทางการเงินขึ้นมากๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณหลายๆ trick จากหลายๆสำนักด้วยเหมือนกันนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เป็น Best Purchase ของเรานะคะ ใครเอ่ย น้องชื่อเบลล่านะคะ เป็นสาวจีนนะคะ เป็นแมว Exotic Long Hair ซึ่งไม่ long hair เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถูกโกนขนไป เป็นเหตุผลนะคะ เพราะว่าแมวที่บ้านไม่รักค่ะ แมวทังกี้ที่บ้านไม่รักค่ะ เพราะว่าอันนั้นเป็นแมวแบบแมวเท่ใช่ไหมแมว keep look แมวหยิ่ง ก็เลยอยากได้แมวอ้อน ซึ่งจะก็คิดว่าเราอาจจะต้องเพิ่มแมวเนาะเราก็ต้องเติมแมวเนาะเราก็ได้ตามฝันเลยค่ะทุกคน รู้สึกว่ามันเป็นรอยยิ้มของวันที่มันง่ายมากเลยอะเวลาแบบน้องเขาเดินตามแบบมานอนดูทีวีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะก็รู้สึกว่าอ๋อมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลยอะให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆเออ เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ หนูเลี้ยงง่ายมาก ไปไหนไปด้วย ไปคาเฟ่ไปได้ มาออฟฟิศมาได้ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนนะคะ ถือว่าเป็น best purchase มากๆ แล้วก็เราเปิดตัวด้วยน้อง แล้วก็ปิดตัวด้วยน้องนะคะวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้จือแบบพาทัวร์ชีวิต สามร้อยหกสิบ องศาในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปนะคะ จริงๆ คือมันเหมือนไดอารี่สำหรับจือแหละ ว่าแต่ละปีจือทำอะไรได้ดี แล้วมีความสุขกับเรื่องอะไรนะคะ ก็มาแชร์ต่อกันให้เป็นเรื่องราวดีๆ ปิดปีใหม่นะคะ Merry Christmas ค่ะทุกคน บ๊ายบาย